สวัสดีครับ Weekend Journey กับผม Burin เหมทัศน์นะครับ เรามาเจอกันในทุกๆสัปดาห์นะครับ เพื่อที่จะมาติดตามความเคลื่อนไหวนะครับของโลกใบนี้นะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างในเรื่องของความยั่งยืน ซึ่งเราก็จะทำให้ทุกๆคนนะครับได้รู้ว่าคำว่าความยั่งยืนนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องยากเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเราทุกๆคนนั่นเองนะครับ พูดถึงเรื่องของความยั่งยืนเรื่องหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องหลักของโลกใบนี้นั่นก็คือเรื่องของภาวะโลกร้อนนั่นเองนะครับ ซึ่งนับวันนับวันเนี่ยอากาศบนโลกใบนี้ก็จะร้อนขึ้นร้อนขึ้นตามลำดับ นี่ไม่รวมเฉพาะในเมืองไทยเท่านั้นเองนะครับ ที่ว่าพวกเราทุกคนเนี่ยก็เริ่มรู้สึกกันแล้วนะครับ ว่าออกไปข้างนอกทีนึงเนี่ยรู้สึกว่าแสงแดดเนี่ยมันแผดเผามากมายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไข อากาศร้อนในเมืองไทยของใครหลายๆคนแน่นอนนะครับ ก็ต้องตามมาด้วยการใช้เครื่องปรับอากาศหรือ Air Condition นั่นเองนะครับ แต่คุณก็อาจจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าเครื่องปรับอากาศนี่แหละเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเครื่องปรับอากาศก็ถือว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการพลังงานสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็จะทำให้เราสิ้นเปลืองในการใช้พลังงานไปอีกต่างหากด้วย ยังไม่พอนะครับ เครื่องปรับอากาศเนี่ยยังมีการปล่อยสารเคมีที่มีชื่อว่า เอช เอฟ ซี นะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีผลกระทบโดยตรงกับก๊าซเรือนกระจก แล้วก็รุนแรงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์อีกต่างหากด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีงานวิจัยนะครับจากทีมวิจัยของ University of British Columbia Princeton University University of California แล้วก็ Singapore อี ที เอช Center ก็ทั้ง สี่ มหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาเนี่ยแหละ <coughs> เขารวมตัวกันเพื่อที่จะหาทางเลือกใหม่มาทดแทนเครื่องปรับอากาศที่ใช้กันอยู่แพร่หลายในโลกใบนี้นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะช่วยทำให้มนุษย์เราเนี่ยรู้สึกเย็นมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเรียกนวัตกรรมใหม่นี้นะครับ มีชื่อว่า ColdTube นั่นเอง นวัตกรรมใหม่นี้นะครับก็จะถือว่าเป็นการ <coughs> ทำงานด้วยการนำเอาแผงหรือตัวบุผนังที่มีระบบเคลื่อนที่ของน้ำอยู่ในด้านแต่ละด้านนะครับมาติดกับฝาผนังนั่นเองนะครับ โดยธรรมชาติร่างกายของคนเราเนี่ยมักจะแผ่ความร้อนออกมานะครับ และรังสีความร้อนนั้นก็จะเคลื่อนที่ไปในที่ที่เย็นกว่า เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆของ ColdTube นี้ก็คือเวลาเราไปยืนข้างๆแผงความเย็นหรือ ColdTube นี้ความร้อนในตัวเราก็จะไหลออกมาไปหาแผงความเย็นที่มีน้ำอยู่ข้างใน และเราก็จะรู้สึกเย็นสบาย เพราะว่าความร้อนมันออกจากตัวเรานั่นเองนะครับ คล้ายๆกับเราอยู่ในห้องแอร์ทั้งๆที่จริงแล้ว อุณหภูมิในห้องนั้นก็ยังเป็นอุณหภูมิเท่าเดิม สูงปกติเหมือนเดิมอยู่นะครับ และในเรื่องของโครงการนี้เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยทางประเทศสิงคโปร์เองก็ได้นำเอา ColdTube นี้นะครับไปติดตั้งเพื่อทดสอบให้กับคนทั่วไปประมาณ ห้าสิบห้า คนนะครับ เป็นกลุ่มทดลองทดลองใช้ แล้วก็ติชมว่า นวัตกรรมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ แต่เมื่อทั้ง ห้าสิบห้า คนได้เข้าไปสัมผัสในห้องที่มีการติด ColdTube เป็นฝาผนังแล้วเนี่ยทุกคนบอกว่ารู้สึกเย็นแล้วก็รู้สึกสบายตัว ถึงแม้ว่าอุณหภูมิรอบตัวในขณะนั้นก็คือ สามสิบ องศาเซลเซียส ก็ถือว่าร้อนพอประมาณนั่นเองนะครับ และในปัจจุบันนี้นะครับทางทีมนักวิจัยนะครับทั้ง สี่ มหาวิทยาลัยก็กำลังเก็บข้อมูลในประเทศสิงคโปร์กับกลุ่มตัวอย่างที่ได้มีการศึกษาไว้แล้วนะครับ เพื่อที่จะไปปรับปรุงพัฒนาตัวของ ColdTube เองเนี่ยให้มีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถที่จะติดตั้งได้ในอาคารทั่วโลก แล้วก็วางแผนเอาไว้ว่าจะเปิดตัวแล้วก็ปล่อยเวอร์ชันสำหรับจำหน่ายให้ทันในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ